สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่าน มื้อนี้ยายม่วนกับพามาพบมาพ้อกันกับงัวคือเก่านั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ยายม่วนกะมาให้อาหารงัวเด้อจ้ะยายม่วนสิขุนงัวให้มันได้ขายเด้อจ้ะเด้อ งัวแม่ลูกอ่อนลูกแอ่นทั้งหลายนี่แหละก็สิขายสามตัว อันนี้แม่ลูกคู่นี้ยายม่วนบ่ขายเด้อจ้ะเด้อมันเป็นงัว กกงัวเข่าของยายม่วน ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกอ่อน พูนตัวที่ขายยืนอยู่ทางหลังพูน แล้วก็ตัวนี้ แม่ ขายแต่แม่บ่ขายลูกตัวนี้ก็ขายแต่แม่ บ่ขายลูกแกแม่ม่านทั้งสอง ยายม่วนก็ขุนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อขุนให้มันอ้วน อันนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกอ่อนแต่ว่า ก็บ่แน่ใจว่าท้องบ่ท้องแต่ว่าก็ผสมแล้วล่ะ แต่ว่ายายม่วนก็สิขายล่ะพี่น้อง ขายคือเก่า จังไดก็ได้ โอ้ย ยายม่วนก็สิขายคือเก่าล่ะพี่น้องขุนงัวขายเด้อจ้ะเด้อ งัวนี่สิเริ่มบ่ได้อ้วนต่อไปนี่แหละยายม่วนก็สิขายออกบัดนี้ ออกขายออกสามตัวเด้อพี่น้อง ตัวนั้นยายม่วนก็สิขายนั่นยืนเทะเลออยู่นั่นแดงจึงครึ่งอยู่นั่น แล้วก็นางนี่ นางนี่เป็นลูกแม่นี่ลูกนี่เป็นนางนี่แล้วหันมันให้งัวมันให้ลูกงาม แต่ว่ายายม่วนก็บ่เอาไว้ยายม่วนสิเอาออกยายม่วนเมีย ตัวนี้ยายม่วนก็สิเอาออก เป็นแม่ม่านเด้อจ้ะเด้อตัวนี้ลูกเพิ่นนี่เพิ่นให้ลูกงามเด้อนี่เห็นบ่ ได้ท้องนี่3 เดือนแล้ว อันอีหยัง68นี่แหละ เนี่ยตัวนี้ลูกมันเนี่ย ยายม่วนบ่ขายยายม่วนสิขายแต่แม่มัน ขายแม่ม่านตัวนี้ก็สิขายแม่ม่านคือกัน ตัวนั้นก็สิขายตัวนั้นบ่ทันมีลูกหรอกพี่น้องเป็นแม่สาว ขายสามตัว ยายม่วน ขุนขายนี่ แนวเฮ็ดนี่ก็คือ อันกล้วยต้นกล้วย แล้วก็ใส่อาหารข้นก็ใส่ลำละเอียด ตัวนี้ก็สิเริ่มอ้วนมาแน่แล้วโนดเท่าไหร่เพิ่นซื้อเท่าไหร่ยายม่วนก็สิขายแหละพี่น้อง อันของยายม่วนนี่อยู่ตำบลเพ็งเพ็งอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเด้อจ้ะเด้อผู้ใดสิมาซื้อก็มาซื้อยายม่วนโลด ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงกันมีแม่มันสองตัว แม่สาวตัวหนึ่งจ้ะ ขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวจ้ะพี่น้องมาซื้อยายม่วนเด้อจ้ะเด้อมาซื้อยายม่วนเนี่ย ยายม่วนสิขายอย่างเดียวละพี่น้อง เพราะว่ายายม่วนเลี้ยงบ่ไหวอะนะยายม่วนมีงานหลายยายม่วนก็ไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวของยายม่วนนำ รายได้มันก็ได้ก็การขายงัวอยู่ ยายม่วนก็ได้ใส่ในครอบครัวเนาะเฮ็ดคลิปเลี้ยวก็ได้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นี่เด้อจ้ะเด้อเผื่อยายม่วนมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่ง คลิปงัวยายม่วนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกพี่น้องตลาดงัวก็บ่ค่อยได้ไปพี่น้องเอ้ยหน้าแล้งนี่ต้องขุนงัวขายอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อยายม่วนก็ได้ สามตัวเด้อยายม่วนจะออกสามตัวแม่สาวตัวหนึ่งอยู่พูนพูนแม่สาว แล้วตัวนี้ แม่ลูกอ่อนแต่ว่ามีลูกแล้วตัวนั้นก็แม่ลูกอ่อนก็มีลูกแล้วก็จะออกสามตัว คันพี่น้องสนใจกะทักทายยายมนมาได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ได้ เห็นบ่ นี่ตัวนี้นี่แหละ ตัวนี้นี่แหละ นี่ลูกมัน มันให้ลูกงามอยู่ ตัวนี้ก็ให้ลูกงาม ให้ลูกหนาดี อันผสมตัวหมดเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าอันนี้ผสมหลอด เดี๋ยวนี้ก็ผสมหลอด นางนี่ก็ท้องได้ 3 เดือน นางนี่ก็ท้องได้ 3 เดือน นางนี่เป็นแม่สาวเด้อจ้ะเด้อนี่ ขายสามตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม่สาวจ้ะ แดงจึ่งครึ่งอยู่นี่ อันนี้ก็แม่ม่าน 3 เดือน อันนี้ก็แม่ม่านคือกัน นี่แหละ ผู้ใดสิซื้อก็มาเบิ่งเอาสามตัวนี่ ยายมนสิขายออกเด้อ ขุนให้มันอ้วนนำหั่นล่ะพี่น้อง อันนี้แม่ลูกอ่อนมันก็สิจ่อย ขุนบ่ได้ก็จ่อยคือเก่านั่นล่ะ ลูกมันกินนม ก็เลี้ยงไปพี่น้อง งัวก็ราคาก็เริ่มขึ้นแล้ว กินก็สิเข้ามา ผู้ใดก็สิเข้ามา แต่ไผสิเข้ามานั่นเถาะ เข้ามายายมนก็ขายคือเก่านั่นล่ะ แต่ไผสิเข้ามานั่นเถาะ มันหลายตัวมันก็เลี้ยงบ่ไหวพี่น้อง ยายมนก็มีงานหลายอย่างเฮ็ด สิมาหาตัดหญ้าให้แต่งัวก็บ่ไหวเด้พี่น้อง เอาส่วนนี้ล่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ